โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชที่คอยประสานงานแล้วก็ให้การอบรม ประกอบพิธีตรงนี้
สมเด็จพระเอกาทศรส พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าบิดาคุณนางมารดาคุณนางพระคุณครูอาจารย์ราชินี สาลีนาง โภชนานังสัพพเมโทสังกมตเมพันเตอัมมะวิสนุกรรมปฏิติเมณทบจบบาดาลณกรรมกวมงวมปทรณีสาร หุโรเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธโดยนายสมบัติเที่ยงธรรม นาโคดมยะปสีอาริยเมตไตรของพระวิญญาณสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเดชานุภาพ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จ
กับข้าพเจ้าและครอบครัว และระหว่างสมาชิกทุกโอกาส
หลวงพ่อกำลังประจุ น้ำมนต์ แต่ขอเชิญทั้งสองท่านด้วยครับระฆังโฆสิตาราม วัดหงส์รัตนารามและน้ำมนต์109วัดที่นำ มือลงได้นะครับ
วาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง
อิมานิ ติจีวรานิจตุปัจจยานิ
อำเภอนะครับเป็นสิริมงคลกับเครื่องใช้อุปกรณ์การช่วยขอบคุณครอบครัวเที่ยงธรรมนะครับท่านปณท่านจองชัยเที่ยงธรรม นะ เดี๋ยวเสร็จ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะให้ประธานพิธีได้ลา
มีกติกาในการที่จะเข้ามากราบหลวงพ่อ
พร้อมทั้งถวายปัจจัย อนุโมทนาบุญ อีก 2,000 บาทนะครับ ทางเรียนเชิญนะครับ อำเภอเมือง ต่อจากหนองยาไซ นะครับเมื่อรับวัตถุมงคลพรมน้ำมนต์เสร็จแล้ว ได้ช่วยกันนะครับ สร้างชื่อเสียงให้กับองค์กร ด่านช้างมาท่านดร.มุกดาเที่ยงธรรมและครอบครัวท่านได้ให้ความอุปการะพวกเรา แต่ท่านแจกเองเลยนะครับเป็นตัวแทนหลวงปู่อธิษฐานจิตแล้วนะฮะได้ไปเก็บไว้ให้ดีติดตัวไว้ตลอดนะครับไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยมีโชค นะฮะสุพรรณบุรีอนุโมทนาสาธุด้วยนะบางประมา นี่ด่านช้าง ครับ
นะครับวันนี้ก็ ทางมูลนิธิเราครบรอบ 30 ปีนะครับ เราจะตั้งมาตั้งแต่ปี 38 นะครับ และทุกปีเนี่ยเราจะ ทำการ ให้สมาชิกทุกท่านมาสาบานตนนะครับ เพื่อขอ อำนวยพรให้ ดวงวิญญาณสมเด็จพระนเรศวรมหาราชท่านคุ้มครองเราเวลาเราออกปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนพี่น้อง ชาวสุพรรณบุรีทั้ง 9 อำเภอนะครับ ปีเราจะมาเจอกันที่นี่นะฮะต้นปีของเดือนมกรานะครับ เพื่อ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นขวัญและกำลังใจแก่อาสาสมัครกู้ภัยเสมอกันสุพรรณบุรีของเราครับ